ครับสวัสดีครับ
บีแลนด์นี่ขึ้นมาถึง2.28 บาทเลยนะคะหลังจากพี่พูดจบแล้ว
แล้วตอนนี้เป็นไงครับ
อยู่ที่บริเวณ4บาท22 สตางค์แต่ยืนอันดับ2ของmost active ค่ะ
หุ้นอะไรนะครับ
บีแลนด์ค่ะ
บีแลนด์2 บาท 22ก็แบบ
22ค่ะค่ะใช่20 22
ก็ยังเป็นน่าจะเล่นต่อนะครับโดนทุบลงไปตอนช่วงกลางวันใช่ไหมครับ
ช่วงเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ
ครับ ก็ยังไม่เป็นไรครับยังเป็นตัวที่ตามซื้อได้อยู่นะฮะ
ค่ะค่ะพี่ ส่วนทางด้าน Q House นี่มีแนวต้านไหมพี่นิพนธ์คะ
แนวคิวไฮเป็นนิวไฮอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่มีแนวต้านนะครับ
ปล่อยกำไรไปเรื่อยๆสำหรับ Q House
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหไล่กันมาตุบตับตุบตับเลย ค่ะสถานการณ์ของตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้ดีและสัปดาห์หน้าดีต่อไหมคะ
ตอนนี้ปิด คิดว่าน่าจะปิดได้ดีใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
กลับขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ
ยืนที่ 1,564 จุดค่ะจากที่เคยขึ้น
เอา
73 จุด
1564ก็ แล้วดูตามปิดแล้วครับถ้าปิดแบบนี้ก็วอลุ่ม
ค่ะ
57,000ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
60,000 กว่า ก็ยืนแถวนี้ก็ได้แต่วันจันทร์ลงไปปิดกลับแล้วก็ต้องวิ่งกลับเลยนะฮะ
เก็บที่เท่าไหร่คะวันจันทร์
ก็ปิดที่เปิดไว้ที่1561นะครับ
1561 ปิดบริเวณนั้นนะคะ
ใช่หรือว่าจะขึ้นไปปิดให้คนไม่ใจเสียก็1570นะขึ้นไปปิดแถวนั้นก็ได้
1570นะคะ
ครับขึ้นไปปิดแถวนั้นนะฮะ
วันจันทร์
ครับ
ค่ะค่ะทีนี้หุ้นที่
ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวนะฮะ
อ๋อถือว่าไม่มีอะไรน่ากลัว
ครับ
หุ้นตอนนี้นะคะตัวทรูลงหนักเลยนะคะ7บาท15 สตางค์จากที่วิ่งไป7บาท50 สตางค์
หุ้นตอนนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ตัวไหนขึ้นมาก็ต้องขายไปนะฮะ
ตัวที่ขึ้นต้องขาย
ใช่แล้วลงมาซื้อตัวที่กำลังจะวิ่งขึ้นใหม่นะฮะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ ตัวที่ลงมาเตรียมจะซื้อวันนี้พี่พอมีไหม
ตัวที่ลงมาคือ True เนี่ยอย่าเพิ่งซื้อนะครับถ้าลงลักษณะนี้นะครับ
อย่า ทรูอย่าเพิ่งซื้อนะคะ
อย่าเพิ่งซื้อฮะตัวได้อย่าเพิ่งซื้อนะครับ
ค่ะ
พอดีผมยังไม่ได้เห็นข้อมูลนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ดูจากตอนนี้ 1565นะครับบวก 4จุดใช่ไหมครับ
มีทรู ค่ะ ค่ะ
แล้วขึ้นไปบวก8จุดแล้วก็ตอนนี้คนไม่มั่นใจแล้วก็ขายลงมานะครับ
ค่ะ ค่ะขายทำกำไร
วอลุ่มตลาด 58,000นะครับก็ประมาณสัก
ค่ะ
70,000 ถ้าแบบนี้ขึ้นต่อไปก็ขึ้นลำบากต้องปรับฐานนะครับแล้วทีนี้น่าจะเป็นแท่งแดงถูกไหมครับ
ค่ะ
ช่วงเช้าเปิดมาแล้วลงมานี่เป็นแท่งแดงนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าตลาดไปขึ้นไปปิดได้ที่ แถว1570เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถึงจะดีนะครับ
ค่ะ
ถึงจะดูดีแล้วก็วันจันทร์ก็ยืนยืนแล้วค่อยขึ้นก็ได้นะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ส่วนแน่ที่เปิดเก็บไว้ก็เดี๋ยวขึ้นไปที่1580นะครับ แล้วก็ค่อยลงมาปิดก็ได้สัก20จุดนะฮะ
ค่ะ อืม ลงมาปิด
ไม่มีปัญหาเลยในเชิงเทคนิคนะครับ
ค่ะ ค่ะหุ้นที่พี่นิพนธ์ให้ตามนอกจากบีแลนด์แล้วมีตัวไหนแบบไหนอีกไหมคะ
วันนี้ผมว่าจะเป็นตัวเดิมๆนะครับ
ค่ะ UV ย่อมา
คือพูดเนี่ยมันจะเป็น UV ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
17 บาท 70 สตางค์จาก 18 บาท 30 สตางค์
17 บาท
70 ค่ะ
70 กับ 80 ก็ต้องดู UV ก็ต้องขึ้นไปปิดประมาณสัก 17.9 นะครับ
ค่ะ
ถ้าปิดแถวนี้ก็ไม่ดีนะฮะ
ต้องให้ได้ 17.9 ถึงจะดีสำหรับท่านที่ตาม
ใช่ก็ไม่ดีนะครับก็ไม่ดีต้องขึ้นไปปิด18 บาทอะไรเงี้ยนะครับหรือ
ค่ะ
17.9 นะครับซึ่งราคาเปิดก็ยังดูดีอยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะอืม
นะครับเพราะวอลุ่มค่อนข้างมากถ้าแบบนี้ก็ไม่ถือว่าไปต่อลำบากนะครับ
ค่ะค่ะ
เหมือนกับพูดมันเหมือนกับเป็นการเก็งกำไรมานะครับ ก็ต้องระมัดระวังการปรับฐานแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะเซ็ตเนี่ยไม่ควรจะลงมา จริงๆแล้วเซ็ตเนี่ย
ค่ะ
วันนี้ถ้าเล่นอยู่แบบนี้ก็จะเป็นลักษณะของ top spinning day นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็บอกว่าเป็นกลุ่มของกลุ่มที่มันควรจะมีการปรับฐานนะครับแต่ไม่ใช่สัญญาณกับตัวนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่สัญญาณกับตัวเนี่ยการปรับฐานของตลาดเนี่ยเกิดขึ้นได้เสมอนะฮะ
ค่ะ
นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลอันนี้การทำมันปรับตัวปรับฐานเนี่ยก็
อืม
1,560 แถวๆนั้นนะครับ
ค่ะเออ ค่ะ แล้วหมดแล้วนะคะทุนนู่นที่แนะนำวันนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
มันไม่น่าจะมีแล้วนะมันก็ตัวซ้ำๆอยู่ที่เดิมๆนะครับ
อืม
แล้วก็รู้สึกตัวที่มันขึ้นกันมามันก็จะขึ้นกันมาเกือบหมดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ
มันแทบจะหาไม่ได้แล้วไอ้ตัวเล็กขึ้นมาแล้วก็ลงก็มีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่น่าจะมีหุ้นเด่นเลยนะครับก็ตามหุ้นเดิมๆถ้าผมดูนะ ว่าสัปดาห์หน้าถ้าเซ็ตจะขึ้นเนี่ยก็คือกลุ่มของน้ำมันนะครับ ตอนนี้ราคาน้ำมันเนี่ยลงไปที่ไปแตะ แนวรับแล้วน้ำมันเนี่ยวิ่งขึ้นกลับมาแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าถ้าเซ็ตจะขึ้นต่อนะฮะเซ็ตขึ้นต่อเนี่ยในความหมายของมันก็คือถ้าเซ็ตมันเป็นเชิงบวกมันขึ้นต่อเนี่ย หุ้นตัวเล็กๆมันจะขึ้นได้โดยเอาหุ้นน้ำมันเนี่ยก็คือผมคิดว่าน่าจะเป็นสผนะครับเป็นตัวที่ขึ้นในสัปดาห์หน้านะครับ
ปตทสผ ค่ะ
เซ็ตก็ยังไปได้อยู่ นะครับ
อืมค่ะฟิวเจอร์ก็ไม่ต้องไปเข้าอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ฟิวเจอร์ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับคุณม่อน
ค่ะเดี๋ยวนะคะฟิวเจอร์1023ค่ะ
1023ก็ ไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะแต่เป็นแท่งแดงเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่ได้หลุดแรงอะไรนะครับผมว่าเราไปดูวันจันทร์อีกทีหนึ่งคือ
ค่ะ
ตัวของ candlestick วันนี้ต้องดูวันจันทร์อีกทีหนึ่ง confirm ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ยังเป็นกลางเชิงบวกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราดูตอนปิดตลาดแล้วกันว่าตลาดจะทำยังไงเรามีเวลาอีกขณะนี้ เหลืออีก 20 นาทีนะครับ
10 ค่ะ
แต่ตรงนี้เป็นเชิงลบอยู่นะฮะ
อืมอืม
ตลาดใช้สื่อทางลบอยู่
ค่ะ ตอนนี้ขับรถอยู่ป่ะ
อ๋ออยู่พอดีแวะที่ ใกล้ๆกับโรงงาน TG Pro อ่ะ
อ๋อเหรอฮะทีจีโปรขึ้นอยู่นะคะวันนี้
ใกล้ถึงระยองแล้วใกล้ถึงระยองแล้ว
อ๋อทีจีโปรวันนี้ขึ้นอยู่นะคะ
ขึ้นไหมครับ
ขึ้นค่ะตอนนี้ขึ้น10 บาท 4 สตางค์บาทละ6 ตังค์ค่ะ
เฮ้ยเราขับผ่านไปแล้วชี้นิ้วนิดมาดีไหมครับจะได้ขึ้นแรงๆ
ตัวไหนฮะ
TG Pro ไง
อ๋อพี่ชี้ให้หน่อย
เดี๋ยวขับผ่านโรงงานแล้วจะชี้ให้หุ้นมันขึ้น
โอเคโอเค เดี๋ยวนะฟาน
จะใช้นิ้วชี้เอาเสก
ใช้ของขึ้นใช้ของขึ้น
ให้ขึ้น
บาท 4 สตางค์นะคะขึ้นไปสูงสุดบาท5
ครับ
สตางค์นะคะสำหรับทีจี
คุณมั่นในตลาดต่างประเทศเป็นไงบ้างครับผมดูแดกเป็นยังไงเยอรมัน
อ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะดูให้ค่ะ
นะครับ
ตลาดต่างประเทศนะคะเอาแบบฟิวเจอร์หรือเปล่าคะ
เอาเยอรมันอย่างเดียวเลยตัวเยอรมันตัวแดกนะ
ตัวเยอรมันนะคะตัว DAX
ฮะดูตัวเดียวเลย
ตัว DAX นี่ประมาณเยอรมันนะคะคุณผู้ชมอยู่ที่7,979 จุดนะคะก็บวกมา39 จุดค่ะหลุด 8,000
ตอนนี้บอกอยู่ แสดงว่าไม่มีอะไรนะฮะ
ยังบวกอยู่
ฟิวเจอร์ดาวโจนส์ก็ยังดีอยู่นะฮะ
ยุโรปบวกหมดค่ะ
ของเราก็เป็นการเก็งกำไรกันรุนแรงจนกระทั่งหัวใจวายมั้งครับ ก็เลยมีการปรับฐานกันบ้างนะครับ
<laughs> เพราะว่าตัวที่ขึ้นเป็นตัวเล็กหมดเลยนะคะ
ใช่ถ้าเป็นผมนะ
ค่ะ
ผมจะปิดแถวเนี้ยนะฮะ
ปิด position long
แล้ว ปิดแถวเนี้ยแล้ววันจันทร์เนี่ยนะครับ
รอย่อ
วันจันทร์ผมจะไปปิด gap แล้วผมก็จะขึ้นต่อนะฮะ
อืม
โดยผมจะหุ้นน้ำมันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวที่ผมจะเล่นต่อผมก็จะเล่น B-Land ต่อนะฮะอันนี้เราดูนิดนึงหุ้นระดับ
ค่ะ
B-Land ถ้าจะขึ้นเนี่ยต้องขึ้นตอนเย็นนะครับ
ค่ะ
B-Land เนี่ยขึ้นตอนกลางวันเนี่ยไม่ใช่ของจริงของจริงต้องขึ้นตอนเย็นนะครับ
ค่ะค่ะ
UV ตอนนี้ 17.8 ก็ไม่ได้เสียหายอะไรใช่ไหมครับ
ค่ะไม่ได้เสียหายค่ะ
ก็ยังดูดีอยู่นะฮะในกลุ่มที่ลงมาเราเห็นเป็น Advance ไหมครับที่ลงใช่ไหม
ค่ะ
Advance ลงนะครับ ตราบใดถ้าเราอยู่ในอสังหาริมทรัพย์นะครับ
อืม
ก็วนเวียนอยู่แถวนี้ยังไม่มีสัญญาณขายนะครับ
ค่ะ
การปรับฐานของ 5% อะไรพวกนี้เกิดขึ้นได้เสมอนะครับอย่าตกใจนะฮะ
ค่ะ อืมแล้วอิตาเลียนไทยล่ะคะ
ตลาดยังจะเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่อะไรนะครับ
ไอทีดีบอกว่าสัปดาห์หน้าจะติด cash balance ใช่ไหมคะ
ก็คงจะเป็นมิติใหม่นะฮะว่าถ้าหุ้นพื้นฐานดีนะครับแล้วติด
ค่ะ
cash balance ก็จะขึ้นต่อ
อืม
มันต้องสร้างมิติให้ได้นะครับว่าหุ้นติด cash balance เนี่ย ไอ้ส่วนหุ้นที่มีปัญหาจริงๆที่เล่นกันมาเนี่ยว่าติด cash balance เนี่ยก็จะต้อง ขึ้นไม่ได้เพราะ ว่าการ ผมอธิบายนิดนึงว่าการติด cash balance การเล่นให้หุ้น volume ขึ้นเนี่ย มันมี2อย่างนะครับคือการปั่นหุ้นถ้าขึ้นไปแล้วแล้ว volume ไม่มาเนี่ยมันเปล่าประโยชน์ที่จะทำขึ้นถูกไหมครับ มันต้องใส่ volume เข้าไปมากๆด้วยให้คนตามนะฮะ อันนี้ถ้าเป็นหุ้นดีมีพื้นฐานดีแล้วต้องเล่นขึ้นไปพร้อมกับ volume และติด cash balance เนี่ยแบบนี้ไม่ถือว่า คนที่เขามั่นใจในพื้นฐานเขากล้าซื้อขึ้นไปถูกไหมครับ
ค่ะ
พอกล้าซื้อขึ้นไปมันก็สามารถขึ้นไปได้เนี่ยโดยมี volume ในขณะที่ติด cash balance ก็ได้ถ้ามั่นใจในพื้นฐาน
อืม
นะครับผมสรุปว่าหุ้นที่ติด cash balance มี2พวกนะครับพวกหนึ่งคือไม่มีพื้นฐานกับพวกหนึ่งมีพื้นฐานนะฮะอันนี้พวกที่มีพื้นฐานเนี่ยก็จะติด
ค่ะ
cash balance ในแง่ของเขาเรียกทางเทคนิคนะครับ ก็ให้คือต้องเปลี่ยนความคิดนะครับ ว่าพื้นฐานมันสำคัญ การติด cash balance นะครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้พื้นฐานเนี่ยมันไม่ใช่พื้นฐานที่เกิดขึ้นแล้วมันพื้นฐานที่เกิดในอนาคต
ค่ะ
อย่างอีตันไทยเนี่ยไม่ต้องประมูลงานใหม่ก็ได้นะครับ
ค่ะ
เท่าที่มีอยู่เนี่ยนะครับ3 ปีก็ยังกินไม่หมดนะฮะแล้วกำไรปีหนึ่ง1,500
ค่ะ
ล้าน2,000 ล้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ธรรมดามากนะครับ
ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นกับอีตันไทยใน3 ปีข้างหน้านะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นขึ้นไปได้นะครับ
ค่ะ
แต่ความเชื่อของคนเนี่ยเชื่อว่าถ้าหุ้นติด cash balance แล้วจะลงนะฮะ
อืม
อันนี้ถ้ามันมีหุ้นพื้นฐานตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมาเปลี่ยนความคิดของตลาดนะฮะว่ามันก็ขึ้นได้นี่โดยที่ติด cash balance นะครับ วันหนึ่งนะครับ มันก็จะแยกกลุ่มของผู้ที่ติด cash balance ว่าถ้ามีพื้นฐานก็ขึ้นได้ ถ้าไม่มีพื้นฐานก็จะไม่ขึ้นต่อนะฮะ
ค่ะได้ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะตอนนี้พี่นิพนธ์กำลังเดินทางอยู่ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับผม ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ